เราจะต้องทยอยอาบน้ำกัน ซึ่งเรามีกันอยู่ สิบสี่ คน
อืม
เด็กๆนี่ใครพี่กายจับแทนใช่ไหมหรือว่าเด็กๆอาบพร้อมกัน
กายไม่เนี่ย ไม่ใช่ ไม่ใช่แล้วมันมาเฮี้ยเสือกจับได้ชื่อกูตอนสุดท้ายนะ
สวัสดีครับ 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 พบกับรายการคาบอิสระค่ะอิสระปิ้วปิ้วปิ้วครับ วันนี้เราอยู่กันที่เอ่อที่ลาวครับ Hospital Hospital
กูบวมอีกแล้วมึงดูดิ
มันเป็น
พี่เทลไอ้สัตว์
เขาเรียก hospital
ไอ้ห่าพูดเป็นลาง
แล้วโฮสเทลตอนนี้เรามีห้องน้ำอยู่หนึ่งห้อง ปัญหาคือตอนนี้ครับ มันมัน hospi
เล่าถึงตอนเย็นก่อนเล่าถึงตอนเย็นก่อนตอนเย็นวันนี้ที่เราเราไปถ่ายไปนู่นไปนี่ไปกินคงกินข้าวกันมา
เอ่อ ครับ
นะครับตอนเรากินข้าวกันเสร็จตั้งแต่ประมาณทุ่มหนึ่งสองทุ่มประมาณทุ่มหนึ่งเราเสร็จแล้วก็กลับที่พักกันอ่ะแล้วนี่คือเวลาประมาณกี่โมงแล้วครับโทษที
อืม
สี่ทุ่ม
สี่ทุ่มแล้วครับ
สี่ทุ่มยังมีคนอาบน้ำยังไม่เสร็จเลยครับ
เพิ่งอาบน้ำเสร็จคนคนสุดท้าย
นี่คนสุดท้ายนั่งอยู่นี่นี่
เอาพี่กายไม่ได้อาบเหรอ
คนสุดท้ายอยู่นี่นี่
พี่กายไม่ได้อาบน้ำเหรอ
พี่ยังไม่ได้อาบเลย
ก็คือล่วงเวลาไปแล้วประมาณสามชั่วโมง
เต็มที่
อาบไม่บอกอะไร
เพราะว่า
เพราะว่ามีห้องน้ำอยู่ห้องเดียว
พี่นิด ปกติพี่นิดตื่นกี่โมง
ตีห้า
เหรอ
ก็ถึงนอนข้างนอกไง
อ่ะ
ใช่
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้เราจะต้องออกจากตรงเนี้ยกี่โมงนะเพื่อไปกินข้าวปุ้น
แปดโมงไปถึงร้านข้าวปุ้น
เราต้องออกกี่โมงอะครับ
เจ็ดโมงสี่สิบห้า
คือประเด็นคือน้องๆมันจะบอกว่าวันพรุ่งนี้เพื่อที่จะออก เจ็ดโมงห้าสิบเนี่ย เราจะต้องทยอยอาบน้ำกัน ซึ่งเรามีกันอยู่ สิบสี่ คน
อืม
ตีซะว่าอาบน้ำคนละสิบนาที
อืม
เพราะฉะนั้นจะจับฉลากกันว่าใครจะเป็นคนแรกที่ต้องอาบน้ำไอ้คนแรกที่ต้องอาบน้ำนี่ต้องเริ่มกี่โมงคุณ
ตีสี่ป่ะ
โอ้ตีห้าตีสี่ตีห้าได้พี่เอาเต็มที่
เด็กๆนี่ใครพี่กายจับแทนใช่ไหมหรือว่าเด็กๆอาบพร้อมกัน
ก็คิวนั้นไปเลย
ใครจะอาบให้เด็กไหมล่ะ
เอางี้เอางี้ไหมล่ะก็ก็เด็กก็เด็กเด็กตื่นพร้อมใครก็อาบพร้อมคนนั้นอ่ะ
อ่า
เออพอดีจะ
ฮะ
พอดี
คือเปิดประตูมาเจอเด็กใครคนไหนนั่งอยู่
เออก็จับไปอาบน้ำเลย
ก็คนนั้นแหละ อืม
พรุ่งนี้เอาไอเดนเข้าตู้เย็นได้ไหม
ฟีดไว้
อ่าคือแน่นอนคือไม่มีใครอยากตื่นเช้า
หนึ่งไม่มีใครอยากตื่นแน่นอน
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องจับฉลากกันคือจริงๆที่ถ่ายเนี่ยเพราะว่ามันไม่ลงตัว
คือเกี่ยงกัน
นั่นแหละก็เลยต้องจับฉลาก
ใช่
อันนี้จับยังไง
ก็จับชื่ออันนี้เป็นชื่ออันนี้ทำฉลากไปแล้วจริงๆจะทำตั้งแต่เล่นทำ
สมมติพี่จับปุ๊บอันนี้คือจะเป็นคนแรก
สมมติสมมติ
คนสุดท้ายแล้วกันคนแรก
เอ้ยไล่จากไล่จากท้ายเหรอ
โอ้ท้ายไปท้าย
ไปไปหัวกัน
มันก็ไม่ลุ้นนะดิ
อ่า ท้ายนะ
ท้ายก็ท้ายไงท้ายก็เอาเอาใครจับได้คนแรกคนท้ายสุดเอ้ามึงสบายใจแล้วมึงจะนอนตื่นกี่โมงก็เรื่องของมึง
เอา อ่า อ่าโอเค
เราค่อยมาลุ้นกันว่าใครจะได้คนแรก
อ๋อ
ให้ใครจับก่อน
พี่กายเปิดเลย
เอาละเรามีชื่อทุกคนใช่ไหม
มีชื่อทุกคน
ใครขี้เซาสุดในเนี้ย
ผมผมผมเอง ผมเองผมเองผมได้ผมได้เลย
ก็ตั้งแต่มาทีมเนี้ยแม่งเสร็จคนสุดท้ายตลอด
ครับ
เรียบร้อย
ในฉลากก็คือมีแต่กาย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 อย่างนี้
นี่
อืมมันไม่มี
และคนสุดท้ายที่จะได้อาบ
คนที่สิบเอ็ด
คนสุดท้ายที่จะได้อาบคือ
คนที่สิบเอ็ด โลก กา
เนี่ย
ไม่ใช่โอ้โห
แม่งจริง คนที่สิบใครอยากจับต่ออ่ะให้พี่อ้ำจับเลย
คนที่สิบ
คนที่สิบคนที่สิบ
ลุงอ้ำอยู่ไหนวะ
ลุ้นว่ะลุ้นว่ะ
อ่ะ
ขี้เกียจอาบน้ำก็ออกมาเป็นเทปได้ปะ
พี่ทิศ
โอ้ยคนตื่นเช้าอาบท้าย
เอโล
พี่ทิศให้พี่ทิศมา
ไปเรียกพี่ทิศพี่ทิศ
อยู่ไหน
พี่ทิศสิบ
ขอขอ
พี่ทิศสิบ
พี่ทิศ
เอออยู่ห้องน้ำ
อ๋อ
บอกนี่บอกน้
พี่ทิศ
ำโอ้ยเปียกรถขา
พี่ทิศได้อาบคนที่สิบนะ
อีกแล้วเหรอ
เออถึงพี่ตื่นเช้าแค่ไหนพี่ก็ต้องรออาบคนที่สิบนะ
พี่รอ
เอาใจห้ามอาบก่อนนะ
ไม่ถ้าไม่อาบก็ได้ใช่ไหม
ก็ได้
โอเคกูไม่อาบกูไม่อาบ
เอางี้มันเอาคนที่สิบก็ไปอาบเด็กก่อนให้เรียบร้อยไป
เออเอาเวลาไปอาบเด็กก็ได้
เอาต่อมา
ต่อมาอาบไปที่จับ
พี่ทิศจับคนที่เก้า
นี่เอานี่
เปิดเลยเปิดเลย
แทมทะละแลม
คนที่เท่าไหร่นะคนที่
คนที่เก้า
คนที่เก้า
ว้าย
ดี
ดี
สบายเลยสบายเลย
เฮียยาประหยัด อันนี้คนที่แปดนะ
มีบ้างก็ได้นะ
เอออ้ำยังไม่ออกเลยนี่ว่า
เฮ้ยมือซ้ายด้วย
โล
ใช่ไหม
พี่จ๋า
พี่จ๋าไม่เป็นไรพี่จ๋าเร็ว
นั่นมันคนตื่นเช้า
ไม่เป็นไรพี่จ๋าเร็ว
สองนาทีเวลา
แสดงว่าไม่ถึงไม่ถึงสองนาทีแสดงว่าเป็นคนใดคนเก้า
คือตอนนี้คนตื่นเช้าออกไปหมดแล้วนะ
หน้าหน้าตาเจ๊สามคือแบบเล่นอะไรกันวะ
พี่จ๋าหยิบละ
ชื่อกูอยู่ไหนวะ
คือมีแต่คนตื่นเช้าด้วยที่ออกไปเมื่อกี้
อุ้ยฮารุก็ยังไม่ออก
เออพี่ฮารุ
อุ้ยคนนี้ลุ้นเลย ว้าย อีกว่ะคนลุ้นเลยใครอ่ะ
โลโล
เอิร์ธ
เออ
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
อยากไปคนแรกผมตรง
เหมือนไม่ออกว่ะ
ใช่ต่อไปคนที่อะไรคนที่หก
คนที่หก โล
รอกลับบ้าน
ที่สาม
คนแรกแน่นอนเลย
พูดเลยอ่ะว่าประมาณสี่สิบนาทีอ่ะ ตากูปืน
อยากใครใครอยากได้ต่อไปใครอยากใครอยากได้คนต่อไปครับ
โลอยากได้ครับ
สมมติถ้ากูหยิบมาได้กูเป็นผู้ชายต้องจับหนึ่งทีนะ
ลุงอ้ำยังไม่ออกเลยแล้วถ้าหยิบได้ของพี่อ้ำโอ้จับ
ดี ตอนนี้เหลือผู้ท้าชิงมีโลฝุ่นลุงอ้ำ
พี่ฮารุ
อีฟพี่ฮารุ
กลางมา หยิบอันที่สาม อันที่สาม อุ้ยรู้เลยอ่ะ
ใครอ่ะ ไม่รู้เหรอใครพี่รู้ได้เลย
เป็นคนที่แบบว่าเพิ่งพูดชื่อไปเมื่อกี้เลยอ่ะ
รู้หรอ
เออที่จะโดนดิดไข่
พี่อ้ำ
พี่อ้ำ
คาถาหลวงปู่ทวด ไอ้คุณเอาดีเลยเอาดีเลย
พี่โลเป็นไร
กลับมาลุงอ้ำอีกแล้วนะ
ลุงอ้ำครับ อย่างน้อยให้ผมได้นอนอีกสักนิดก็ได้ครับ
อีฟ พี่รู้
ไอ้โล
ชื่อกูชื่อกูไปไหน ชื่อกูไปไหน
ไอ้ฝุ่นคนแรก
ไอ้รถไอ้รถจับ
มานี่
กูกลับบอกว่าเออพรุ่งนี้ก็คงแบบนอนมีเวลานอนสักแป๊บแหละ
มานี่มานี่
หน้ากูแบบ
หน้าออกแล้ว
เราเพื่อนกัน
แล้วพี่รู้คนแรก
อย่าแกล้งเจ้านาย
เออมึงจับชื่อกูมาเลยเพื่อน
อีฟ
เอาแล้วแคนดิเดต
เอาแล้วอีคนที่สาม
ฮารุกับคุณ
เอ้ยหนูหลับตาหยิบเลย
มึงลองเข้าไปถามพี่รู้ดิพี่รู้ถ้าพี่รู้อาบน้ำคนแรกพี่รู้โอเคไหมครับ
เออ
เออเอา
พี่รู้ ถ้าพี่รู้ได้อาบน้ำคนแรกพี่รู้โอเคไหม
คนแรกคือกี่โมง
ตีห้า
ตีตีสี่ตีห้า
บ้า
พี่รู้โอเคไหม
ใช่ตอนนี้เหลือเหลือพี่กับไอ้ฝุ่นสองคนอันดับหนึ่งอันดับสอง
พี่รู้โอเคป่ะ
แล้วอันดับสองก็ไม่ต่างจากหนึ่งวะ
ใช่
ใช่พี่
ใช้เวลา
สิบห้าสิบนาทีอ่ะ
ใช่พี่
เออที่หนึ่งที่สองไม่ไม่ต่างกันแล้วตอนเนี้ยแล้วพี่กายอ่ะ
พี่กายคนสุดท้าย
สุดท้าย
พี่กายจะตื่นหกโมงสี่สิบห้าเอ้ยเจ็ดโมงสามสิบห้า
กลัวอะไรล่ะพี่คำสุดท้ายพี่ก็ใช้สิทธิ์เมีย ใช้สิทธิ์เมียสลับไหมถูกปะ
อยู่บ่
อยู่แล้วเรา
ศึกครอบครัว
ศึกครอบครัว
ศึกครอบครัว สนใจใช้สิทธิ์เมียสลับสลับที่เอา
มา เขาจับหน่อย
ให้อีฟจับ
เร็ว
มึงอันนี้เลย มือซ้ายมือขวา
อันนี้อันนี้อันนี้คนที่จับอีฟมาได้คือคนแรกเลยจบ
เออ
ง่าย
กดดันเลย
เออ
ไอ้เหี้ย
อีฟจับได้ใครคือคนแรก
ไม่ใช่แล้วมันมาเหี้ยเสือกจับได้ชื่อกูตอนสุดท้ายนะเอาเอาซ้ายเอาขวามึงชี้ฝั่งเลย
มึงก็เอา
เอาฝั่งนี้
นี่คือคนแรกนะ
ไอ้ฝุ่น
มันมีฝาฝาออกมา
มันมีฝาฝาออกมา
ไม่ใช่แล้วมันมาเหี้ยเสือกจับได้ชื่อกูตอนสุดท้ายนะ
ฝาฝาออกมา
มานี่ พี่รู้พี่รู้ได้คนที่สอง
เหรอพี่รู้คนแรกแล้วพี่กายอ่ะ
คนสุดท้าย
เออพี่กายก็ไปก่อนให้หนูไป
นั่นไง
คุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้คุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้
เจอกันตอนเช้าครับทุกคน
มาแล้วนะ ตอนนี้เป็นเวลาเดี๋ยวพูดเวลานะครับเดี๋ยวนี้เวลา ตีห้านะฮะ เดี๋ยว คาบอิสระนะฮะเดี๋ยวเราจะไปตามปลุกคนที่จับฉลากได้ นะ แทนแทนแทน คาบอิสระ นี่ใส่ละ หืม ไอ้ฟุ้นไอ้ เฮ้ยนอนอะไร ตื่นดิวะเฮ้ย ฟุ้น ฟุ้น โอ้อันนี้หัวโปรตีน หน้าเฮียอะไรวะเหมือนเหมือนเท้ามาก กดแล้ว
นี่ส้นตีนส้นตีน
เออ มันทำไมขึ้นอย่างนี้ดูให้หน่อยสิ ไปไปตื่น อืมมันติดอยู่นั่นน่ะไม่ถอดอยู่
ถูกทำถูกแล้วทำถูกแล้ว ไปอาบน้ำดิ
เอาคิวแรกอาบน้ำเร็ว
คิวแรก
เอากล้องให้มาเลยไปไปแล้วช่วงต่อไปไอ้คนถือเลย
แล้วนะกู
อืม
ไปนอนต่อ
โอ้ยยังไม่หกโมงเลย รอต่อได้ไหม มาห้านาทีได้ไหม ไปครับไปอาบน้ำกันครับทุกคน มึงตื่นแล้วเหรอ
ไฟด้วยสัตว์
อาบน้ำแทนกูเปล่า
ไป
อืมเดี๋ยวเพิ่งปิดแป๊บนึง เอาสบู่กัน ยามเช้าสดชื่นเสมอ ผมหาสบู่แป๊บนึงนะครับทุกคน เอาชิบหายแปรงสีฟันอยู่นู่น ไปครับทุกคนครับ ฝันดีครับทุกคน เสร็จแล้วครับทุกคน
อะไร
ฮะ จะมานอนนอนด้วยดิ นอนต่อด้วยดิ
อาบน้ำเสร็จคือจะมานอนต่ออีก
อืม
ไม่ได้ให้มึงต้องไปปลูกต่อ
ฟันกูก็ยังไม่ได้แปรงหายาสีฟันไม่เจอ ไปเจ้านายนอนไหนอะ
นี่ห้องนี่
ไปไปปลุกเจ้านายเป็นเพื่อนหน่อยเตียงไหนอะ เราตื่นแล้วเราปวดเลย เราตื่นแล้วเราตื่นแล้วเราปวดเลย ไปไปไป ส่งต่อไปส่ง
ฮัลโหล
เฮ็ดอียังอยู่น้อยพอ จะมากุโตะเราปลุกเราปลุกเด็กให้หมดเลยไหม จะมากุโตะ ว้าย เราตอนนี้เราได้เจอกับไม้สองแล้วนะครับ
บอกเลย
สบายมาก เอาแล้วบันไดพี่หายไปไหนอะ
ไม่เอาเลย
ไหนวะ
ถามหน่อยตื่นเช้าเมื่อ
ใช่ลูกเลย
ตื่นตั้งแต่ตีห้าเมื่อคืนฝนตกนะ เมื่อคืน
เอาไม้สองเอาไม้สองนะครับไม้สอง
กี่โมง
หกโมงสิบห้า
เรียบร้อยลูกกูตื่นแล้ว
ไม่เป็นไรทำเป็นไม่เห็นไปก่อนก็ได้พี่ให้ไม้สามจากการดูแลต่อ
เสร็จแล้วไม้สองไม้สามใคร ใครมาอีฟเหรอ
ใช่พี่
ไปเอาโกโปรเข้าไปอาบด้วย ไม่ใช่เหรอ
พี่เลยพี่ โอ้โหเป๊ะมากเลยหกโมงยี่สิบ ไปแล้วนะ
เขาให้ตั้งกล้องเอาไว้นะตอนอาบอีฟ
ใช่หรือเปล่า
ใช่พี่น้องพี่
พี่ก็ซื่อสัตย์มากเลยนะแทนที่ว่าตื่นก่อนแล้วจะอาบก่อนเพื่อที่จะเสร็จก่อน
พี่ก็รอ
กูยังรอคิวดีกัน
ได้เอาจริงๆมั้ย อาบก่อนสบายใจ
จริง น้ำ
หนูหนูอาบก่อนแล้วหนูจะไปนอนต่อ
ห้องน้ำไปยังสะอาดอยู่
ไปอาบน้ำแล้วค่ะ
ห้องน้ำเดี๋ยวพี่ไปอาบน้ำก่อน
Morning ค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา หกโมงสามสิบสี่ หกโมงสามสิบสี่นี่คือเราทำเวลาถูกต้องปะ
ถูกต้อง
เลยมาสี่ทีเหรอ
น้องมากู
เลทพี่โลคนต่อไปยังไม่ตื่น แม่เอาเองมามีเองเลย มามีอาบก่อนเลย เดี๋ยวระหว่างที่มัมอาบน้ำนะ เดี๋ยวลูกมีหน้าที่ไปปลุกพี่โลนะ พี่โลสายเดี๋ยววันนี้มัมจะทำโทษพี่โล
ให้ Kirin ไปปลุกเลย
ใช่
แล้วให้พี่โลอาบน้ำให้ Kirin ด้วย
แล้วให้พี่โลอาบน้ำ
คือสายที่สุดครับ
พี่โลโดนทำโทษ
ในในออฟฟิศแล้ว
โดนพี่โรโดนทำโทษอาบน้ำให้คิรินคิรินโอเคไหมให้พี่โรอาบน้ำให้
โอเค เพราะว่าถ้าเกิดว่า มันไม่ไปเดี๋ยวเวลามันจะสรวนนะคะเพราะตอนนี้เราทำเวลาได้ถูกต้องนะ ไปอาบน้ำก่อนนะคะ
ถึงคิวโลแต่โลไม่ตื่น เดี๋ยวแต่จะไปอาบละไปอาบก่อนละ เอาพี่ลูกไปแล้วเดี๋ยวรอเดี๋ยวไปอาบแล้วเหมือนกัน เอาโลไม่อาบเหรอไม่อาบ
แล้วพี่ช้าไปเป็นคนแซงคิวแล้ว
เพราะฉะนั้นโลต้องอาบน้ำให้คิรินด้วย
อืมโลอาบน้ำให้คิริน
ดูหน้าดิ
อ้ามตอนนี้คิวมันถูกลัดเลาะรอบบ้านไปแล้ว
ทำไมอ่ะ ใครช้า
มันมันรุสลวนที่โล
เหรอ
ครับผมเองครับ
ให้ดูหน้ามันด้วย
ผมเองครับลุงอ้ำ
นี่คือตื่นแล้ว
อาบแล้ว
อาบแล้วด้วย
อาบแล้วด้วย
ก็คือสรวนปุ๊บผมวิ่งไปอาบเลย
สลวนไปแล้วพอยโล
ครับ
ตาพี่อ้ามต่อ
คุยอะไรกับเขาบ้าง นี่เหรอ
สามเจ๊เจ๊อาบอาจจะชั่วโมง
ไปหาหาสายยางอาบเอาแถวนี้ ไปลุงอ้ามอาบก่อน ไม่มีอะไรมาก แปรงสีฟัน อันเดียวพอจบสบู่ไปหาข้างหน้า
Good morning.
I love you
Good morning. โอ้ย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 ล่วง เอเดนมา มาก่อนเลย มาก่อน โอ้ โอ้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 ย สองลูกอีกหนึ่งลูกหายไปไหนเนาะ
แล้วจะไหวไหมเนี่ย
เดี๋ยวจะแบนละแบนแบนเหมือนตุ๊กแกนั่นเลย
คิ รินมา
ไปกันเลย